วันนี้เราก็จะมาแยก แคคตัสนะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดที่ผมซื้อมา ก็คือกระถางละยี่สิบบาท ตามร้านต้นไม้นะครับ อันนี้เราก็จะแยกต้นไว้นะครับ อันนี้เป็นพอตที่ซื้อมา ซื้อมากระถางละยี่สิบบาทครับ เป็นไม้เมล็ดหมดเลย แล้วก็ ก็เอามาลุ้นเอาครับว่า โตมาเขาจะสวยไหมอะไรเงี้ยครับ ถ้าผมดูจาก ลายจากทรงเงี้ย ผมก็ เลือกเลือกมาครับ เอาตามที่เราชอบอย่างเงี้ยครับ มันก็จะปน จะปนไม้แบบว่าเป็นรูปทรงต่างๆมา บางทีผมได้อันนี้มาครับนี่ มันจะคล้ายๆ ไม่รู้ว่าจะเป็น แอล บี แท้หรือเปล่า หรือว่าเป็นไฮบริดนะครับ แต่เป็นไม้เมล็ดที่ได้ซื้อมา เป็นกระถางเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วก็เอามาแยกเป็นต้นๆแบบนี้ จะได้มาหลายต้นครับ ที่เป็นทรง อันนี้ที่ได้มาก็เอามาแยก เพิ่งหัดเลี้ยงครับ มันก็เลย หาซื้อไม้ถูกๆ มาลองเลี้ยงนี่ครับ ที่เคยแยกๆไว้ ก็จะได้ทรงประมาณนี้มาด้วย ส่วนต้นนี้ครับ ดูแล้วเหมือนภูเขาจะเยอะ ผมก็เลย แยกไว้ก่อนเลย แต่ก็ซื้อมาจากกระถางแบบเล็กๆไงครับ กระถางละยี่สิบบาท แล้วก็มาลุ้นเอาครับว่าโตมาเขาจะสวยไหมอะไรไหม อันนี้เราก็มาแยกเลยนะครับ อันนี้ผมก็ ถ้าต้นเล็กๆผมก็จะใส่ไปสักต้น สองต้นครับ บางทีก็ใส่ไปสองต้น ถ้ามีพื้นที่ เราก็ใส่ไปก่อน ไว้โตมาเราค่อยแยก ค่อยแยกอีกได้ครับ ดินที่ผมซื้อมาก็ จะซื้อมาตามร้านต้นไม้ไงครับ แล้วก็ ผมก็มาร่อนดินใบก้ามปูเพิ่ม ใส่หินภูเขาไฟเพิ่ม แล้วก็หาทรายใส่เพิ่มเงี้ยครับ เพิ่งหัดเลี้ยงได้ไม่นานครับ ส่วนวิดีโอนี้ก็ ลองถ่ายดูครับ จะ ตะกุกตะกักหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ครับเราก็แยกได้แล้วหนึ่งกระถาง อ่า <coughs> มากระถางใหม่แล้วก็เอาหินภูเขาไฟครับ ที่ซื้อมาตามร้านก็ลองก้นไปนิดนึง แล้วเราก็ใส่ดิน ที่เราผสมไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่หรือไม่ดีนะครับ ที่ผมผสมดินไว้อะไรเงี้ยครับ ก็คือก็ลองลองทำดูครับ ผมก็ลองลองลองเพิ่งหัดเลี้ยง แล้วก็จะหาซื้อไม้ถูกๆมาเลี้ยงแทนอย่างเงี้ยครับ เราก็ได้ลองดูว่าเออ เราเลี้ยงแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรครับ เริ่มจากที่แบบว่าเป็นไม้ถูกๆก่อน เนี่ยครับกระถางละยี่สิบบาท ได้มาเพียบเลย แต่มันก็ใช้เวลาเลี้ยงหน่อยนะครับ ใช้เวลาเลี้ยงอาจจะนานนิดนึง แต่เราก็ลุ้นๆไปครับ ลุ้นดูทรงดูลายเขา ที่ผมเริ่มเลี้ยงก็คือเนี่ยครับ จากชอบเลี้ยงนิดๆหน่อยๆไปเจอร้านต้นไม้พอดี ก็เลยลองซื้อมาแล้วก็ลองเอามาแยกเอง แต่ดีครับที่ว่าร้านที่ซื้อเนี่ยเป็นไม้เมล็ดหมดเลย เขาเพาะเป็นเมล็ดแล้วก็เพาะใช้เมล็ดรวมๆกันนะครับ ก็จะไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นผสมกับอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่บางต้นลายเขาก็จะสวย สีก็สวยดี ลายคมลายอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะเลือกมา ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไรบ้าง ก็ซื้อลองมาเลี้ยงเล่นๆครับ ลองลองหัดเลี้ยงดูส่วนมากผมก็เนี่ยครับ หาง่ายๆทำง่ายๆครับ ไม่ได้มีขั้นตอนหรือว่าอะไรที่มันเป็นมาตรฐานหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็เริ่มจากการที่เราชอบ แล้วก็ลองทำดูครับ แต่ที่แยกๆมาก็แยกมาหลายสิบต้นแล้วนะครับ บางทีได้ต้นสวยๆมาเงี้ย เราก็เออรู้สึกดีใจนั่งดูทุกวันนะครับ นั่งดูทุกวันเออว่าเป็นยังไง ทรงเขาจะขึ้นมาสวยไหม ลายจะสวยไหมอะไรเงี้ยครับ แต่ที่ผมชอบคือต้นนี้เลยครับ ชอบมาก อันนี้ก็เหมือนจะเป็น แอล บี นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันแท้หรือเปล่า ก็ลองแยกไปแล้วก็ลองเลี้ยงดูไปเรื่อยๆ อันนี้ก็แยกมาสักพักหนึ่งครับ ก็เริ่มโต แต่ผมชอบที่ลายลายเขาชัด แล้วก็ลายคมดี ส่วนมากนี้ก็มันจะเป็นภูแทรกอะครับ อันนี้ลุ้นอยู่ข้างในว่าจะด่างหรือเปล่า แต่ซื้อมาแรกๆก็คือเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอามาแยก มาแยกแล้วก็อันนี้โต เขาก็จะมีลายไงครับ พอโตมาก็จะลายประมาณเนี้ย ผมว่าลายเขาชัดดี สีเขาชัดก็เลยแบบชอบ ก็เลยจะหาซื้อไม้เล็กๆนี่ครับ แล้วก็มาแยกไปเรื่อยๆ ลองเลี้ยงดูไปเรื่อยๆครับ เพลินๆ เวลาเราว่างๆไงครับ ก็มานั่งทำต้นไม้ดูต้นไม้ มันก็สนุกไปอีกแบบนึงครับ หัดทำใหม่ๆนะครับ อย่าว่ากันนะครับ <laughs> เพิ่งหัดเลี้ยงหัดทำ หัดลองถ่ายไว้ดูเล่นๆอย่างเงี้ยครับ <coughs> มีข้อแนะนำยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อันนี้ถ้าต้นเขาเล็กผมก็สักสองต้นต่อกระถาง แล้วพอโตอีกหน่อยก็ค่อยแยกเพิ่มครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็โรย โรยหน้าใช้หินภูเขาไฟโรยหน้าอีกทีครับ เพราะว่าราคาถูก ผมก็เริ่มต้นจากต้นทุนแบบน้อยๆ ไม่ต้องใช้ต้นทุนมากอะไรเงี้ย ก็ลองลองหัดเลี้ยงดูครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เคยแยกไว้แล้วนะครับ ซื้อมาเป็นกระถางเล็กๆนะครับ กระถางละยี่สิบบาท แล้วก็เอามาแยกนะครับ ลุ้นดูว่าลายเขาจะสวยไหมอะไรไหมนะครับ ก็ลองหัดเลี้ยง เพิ่งเริ่มเลี้ยงได้ไม่นานครับ อันนี้เป็นที่ผสมเกสรครับ ต้นแม่เขาก็จะเป็นเหมือน แอล บี ลูกผสมนะครับ ผมก็เอาดอกของยิมโนต้นขวา อันนี้จะติดด่างหน่อยๆ เอามาผสมด้วยครับ เพราะดอกเขาออกไล่ๆกัน